เครื่องดื่มที่คนอายุ 40 บวกควรเลิกดื่ม หลังอายุ 40 ร่างกายของเราเปลี่ยนแปลงไปมาก แต่หลายคนยังดื่มเครื่องดื่มแบบเดิมๆ โดยไม่รู้ว่ากำลังทำลายสุขภาพอย่างหนัก วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 5 เครื่องดื่มที่คนวัย 40 บวกควรเลิกดื่มทันที พร้อมทางเลือกที่ดีกว่าครับ 1. น้ำอัดลมทุกชนิดรวมถึงแบบไดเอท น้ำอัดลมธรรมดามีน้ำตาลสูงถึง 7-10 ช้อนชาต่อกระป๋อง ส่วนแบบไดเอทใช้สารให้ความหวานเทียมที่อาจรบกวนการทำงานของอินซูลิน ทั้งสองแบบมีกรดฟอสฟอริกที่ทำลายแคลเซียมในกระดูก คนวัย 40 ที่กระดูกเริ่มบางอยู่แล้ว ยิ่งเสี่ยงกระดูกพรุนเร็วขึ้น ลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าผสมมะนาวหรือน้ำสมุนไพรแทนนะครับ 2. กาแฟปรุงแต่งพร้อมดื่ม กาแฟกระป๋อง กาแฟ 3 in 1 หรือกาแฟที่ร้านดังๆ มีน้ำตาลและไขมันทรานส์แฝงอยู่เยอะมาก บางแก้วมีแคลอรี่เท่ามื้ออาหาร คาเฟอีนผสมน้ำตาลทำให้ความดันและน้ำตาลในเลือดแกว่งรุนแรง เสี่ยงเบาหวานและความดันสูง ถ้าอยากดื่มกาแฟเลือกดื่มกาแฟดำหรือใส่นมจืดเพียงเล็กน้อยดีกว่าครับ 3. น้ำผลไม้กล่องแม้เขียนว่า 100% น้ำผลไม้แม้จะ 100% ก็ถูกแยกเส้นใยออกหมดแล้ว เหลือแต่น้ำตาลเข้มข้น ดื่มแก้วเดียวเท่ากับกินผลไม้ 4-5 ผล แต่ไม่ได้เส้นใยที่ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงทันที ยิ่งอายุมากขึ้นตับอ่อนทำงานช้าลง ยิ่งเสี่ยงเบาหวานควรกินผลไม้สดทั้งผลดีกว่าครับ 4. เครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มชูกำลังมีคาเฟอีนสูงมาก บางยี่ห้อมีเท่ากับกาแฟ 3-4 แก้ว ผสมกับน้ำตาลและสารกระตุ้นอื่นๆ ทำให้หัวใจเต้นเร็ว ความดันสูงขึ้นนอนไม่หลับ สำหรับคนวัย 40 บวกที่หัวใจและหลอดเลือดเริ่มเสื่อม การดื่มเป็นประจำเพิ่มความเสี่ยงหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมองได้ครับ 5. เบียร์และแอลกอฮอล์ทุกชนิด แอลกอฮอล์ทำลายเซลล์ตับโดยตรง และยังรบกวนการนอน ทำให้ฮอร์โมนเสียสมดุล เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งหลายชนิด คนวัย 40 บวกที่ตับทำงานช้าลงอยู่แล้ว การดื่มเป็นประจำยิ่งเร่งให้ตับเสื่อมเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้ร่างกายขาดน้ำ ผิวแห้งและแก่เร็ว ลองลดหรือเลิกได้ยิ่งดีครับ หลังอายุ 40 ร่างกายเราต้องการดูแลเป็นพิเศษ การเลือกเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพจะช่วยชะลอความเสื่อมป้องกันโรคเรื้อรัง และทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีในระยะยาว ลองเปลี่ยนมาดื่มน้ำเปล่าชาสมุนไพร ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ